ทูสิราษฎร์เคลื่อนไหวโพสต์ไอจีทำเอาชาวเน็ตปรี๊ดแตกสาวๆถล่มยับทำเอาชาวเน็ตฮือฮามากๆเมื่อสาวพลอยหอวัง เปิดเผยว่าจบความสัมพันธ์กับหนุ่มหมัดเซอร์ทูสิราษฎร์มาสักพักใหญ่แล้ว มันมีมือที่ 3 4 5 แค่ 3 แล้วกัน จบที่ 3 จากฝั่งเขาฝั่งหนูไม่มี แล้วก็เป็นเพื่อนกัน มันเป็นน้องที่รู้จักกัน มันเป็นคนในวงการ มันเป็นน้องสาวอะไรแบบนี้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว มีคนใกล้ตัวด้วยค่ะ ถามว่าเริ่มระแคะระคายจากตรงไหน ไม่พูดถึงแล้วกัน แค่นี้พอ เอาเป็นว่าจบไม่ดี และงานนี้ชาวเน็ตต่างไปขุดภาพ หาเพื่อมาเชื่อมโยงกันว่าใครคือมือที่ 3 เป็นคนใกล้ตัว แถมเป็นน้องในวงการด้วย ล่าสุดใน IG ของหนุ่มทู ทัวร์ลงสนั่นเลย ต่างเข้าไปคอมเมนต์ หลังหนุ่มทูเคลื่อนไหว โพสต์ภาพวาดลงในอินสตาแกรม ต่างคอมเมนต์ว่า พี่ทูชอบมากเลย แต่หนูขอลาก่อนผิดหวังมากเวอร์แต่ก็คงไม่ได้บอกให้มาคาดหวัง ผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย อย่าทำแบบนี้กับใครอีก เจอแล้วค่ะตัวต้นเรื่อง เสียใจที่ติดตามตกใจมาก ไม่ให้ค่ากับผู้ชายประเภทนี้ค่ะ ผิดหวังมากเลย พี่ทูคือหนูชอบพี่มาก แต่ก็คงต้องลาพี่ตอนนี้